สวัสดีค่ะ หน่งมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยด้วยเหตุผลหลายประการนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปสั้นๆ เพราะว่าเวลาของการดูดวงชะตาผ่านไพ่ทาโร่เนี่ย เราเป็นคนค่อนข้างที่จะพยายามบอกเนื้อหาสาระให้กับคุณผู้ชม หรือคุณผู้ฟังให้ได้ละเอียดละออนะคะ คลิปก็อาจจะค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ในหลายๆเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดูให้นะคะ เพราะว่าติดภารกิจมากมาย แต่วันนี้เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมนะ ประมาณบ่าย 2:26 นาทีเราก็เลยอยากดูให้ทุกราศีก็เลยจะทำคลิปสั้นๆให้ มาเริ่มกันเลยนะคะอาคาชิกทาโร่บอกอะไรกับราศีกรกฎวันนี้นะคะทำคลิปราศีกันไปแล้วเนาะ อันนี้ราศีกรกฎนะคะ ไพ่นะคะอาคาชิกทาโร่เป็นไพ่ที่ค่อนข้างแม่นยำมาก นะคะ เราจะดึงไพ่มาแค่ใบเดียวนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะมีพรของเทวดานางฟ้าเนี่ยนะคะ พรของเทวดานางฟ้ามีพรอะไรบ้างนะคะ ของเทวดานางฟ้า ที่อย่างน้อย เป็นแนวทางให้กับ หลังจากดาวมฤตยูย้ายแล้ว แต่ละราศีเนี่ยจะได้มีแนวทางในชีวิตนะคะ เราจะพบเจอสิ่งใดสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เขาเตือนเรา สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีก็น้อมรับไว้นะคะ จะพยายามให้เป็นพลังบวกนะคะ ยังเหมือนเดิมคลิปจะออกมาในแนวทางบวกนะคะ เราหยิบมาหนึ่งใบนะคะ หยิบมาหนึ่งใบนะ เราได้อะไรนะคะ โอเคค่ะ ได้ Seven of Roses ค่ะ คุณเห็นไหมคะ มันมีการเห็นเรือไหมคะ เห็นท้องฟ้าที่เหมือนกับว่ามันกำลังไปได้อีก มีเรือลำใหญ่ลอยอยู่ และมีเรือลำเล็กอยู่สอง มีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ในลำเรือ แล้วตรงนี้เหมือนกับท่าเรืออะไรบางอย่างที่กำลังที่จะรอผู้โดยสารเพื่อที่จะขึ้นเรือนะคะ ดูจากนี้เนาะเป็น Seven of Roses นะคะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกถึง The Journey นี่นะคะ ก็คือการเดินทางครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นของราศีกรกฎนะคะ แต่จากเนื้อไพ่แล้วน่าจะออกไปในแนวทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวคำอธิบายเดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีเนาะ เรามาดูอีกไพ่หนึ่งเลยเนาะ เพื่อจะได้ ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้วางไว้ก่อนเนาะ ดูความสอดคล้องนะคะว่า Angel จะให้นะคะ เทวดานางฟ้าจะให้พลังอะไรกับเรา นะคะ พลังที่เทวดานางฟ้าจะให้กับ ราศีกรกฎเป็นพลังแบบไหนนะ นะคะ เป็นพลังแบบไหนที่ให้กับราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันนะ เราทิ้งไพ่ไว้ก่อนนะคะ เป็น Seven of Roses นะคะ หนุ่งเองเนี่ยใช้อากาชิกทาโร่ในเวลาคับขันเสมอเลย มันเป็นการบอกเรื่องราวในชีวิตของเราในการตะเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะเกิดขึ้นมากกว่านะ จะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ อดีตที่ผ่านมาแต่จะเป็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นเพราะหนูกำลังบอกว่าดาวมฤตยูกำลังจะ มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นกับราศีกรกฎมากกว่านะคะ โอเค เราได้อะไรมา เราได้ achievement ค่ะ เนอะมันเป็นความสำเร็จเลยเนาะให้คุณโฟกัสนะคะ เรียกว่า focus on what make your victory นะคะ เป็นความสำเร็จที่ได้มานะคะคุณจะมีสิ่งต่างๆที่คุณมุ่งหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ achievement นะคะ อะไรที่ตั้งใจไว้คุณจะได้รับชัยชนะและประสบผลสำเร็จจากสิ่งนั้น นี่คือเทวดานางฟ้าได้บอกกับราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อไพ่ของSeven of Roses นะคะ อากาชิกทาโร่ให้อะไรกับเรานะ ในเมื่อนางฟ้าบอกแล้วในแนวนี้เนาะ นะคะ ตอนนี้หนุ่งดูราศีกันไปแล้ว ตอนนี้เป็นที่ราศีกรกฎนะคะ โอเคเนาะ Seven of Roses กำลังบอกอะไรกับเรา ถ้าคุณดูจากไพ่นะคะ คุณต้องดูไพ่ประกอบกันเนาะ คุณเห็นใช่ไหมคะ มี ตรงนี้มันเป็นเหมือนท่าเรือนะคะ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆ คุณนึกถึงภาพท่าเรือนะ ที่ส่งออกสินค้าหรือท่าเรือที่ใช้ในการเดินทางนะ มันมีการขนถ่ายสินค้าขึ้นเรือหลายลำเลยตรงนี้นะ เหมือนเป็นอ่าวหรืออะไรสักอย่างที่รอละที่ทำให้มีการขนส่งของขึ้นเรือนะ แล้วในลำเรือนี้มีผู้หญิง2คนอยู่บนเรือนะคะ ลำเล็กกำลังจะเดินทางไปยังเรือลำใหญ่ที่จะพาพวกเขาเดินทางออกไปนะคะ และยังมีผู้ชายนะคะ ในนี้เห็นไหม มีหีบนะคะ เห็นไหมคะ เห็นภาพไหม ให้ชัดเจนขึ้น มีผู้หญิง มีผู้ชาย เห็นไหมคะ เขาขนส่ง ทุกคนเหมือนกำลังทำกิจกรรมในเรื่องการขนส่งอยู่ นะคะ เห็นเนาะ มีหีบด้วย แล้วมีผู้หญิงด้วย อยู่ในลำเรือที่เหมือนกับว่ามีคนพายไป เพื่อจะไปขึ้นเรือลำใหญ่ แล้วก็ด้านหน้าสุดตรงคำว่า The Journal เห็นไหมคะ มีผู้ชายที่กำลังขนหีบนะคะ เห็นไหม ทุกคนกำลังตั้งใจที่จะทำกิจกรรมอะไรบางต่างๆตรงท่าเรือ นะคะ ชายสองคนพร้อมด้วยหีบและหีบของพวกเขานะคะ การ์ดใบนี้แสดงเวลาสำหรับการเดินทางค่ะ จะมีการย้ายบางอย่าง เช่น คุณอาจจะมีเรื่องของการย้ายที่อยู่ นะคะ คุณอาจกำลังนำงานหรือความพยายามสร้างสรรค์ของคุณไปในทิศทางใหม่ นะคะ อาจจะมีแนวทางใหม่นะคะ อุตสาหกรรมใหม่เมืองใหม่นะคะ การเดินทางครั้งนี้จะนำคุณไปสู่สถานที่ใหม่และโอกาสที่มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสว่างไสวมันจะทำให้คุณน่ะ ได้อะไรที่มากขึ้นนะคะ แนวทางที่มากขึ้นโอกาสที่มากขึ้นนะคะ แม้ว่ามันอาจจะต้องอยู่ในโลก ที่ปลอดภัยนะคะ นะ เดี๋ยวนะ เนื้อไพ่กำลังบอกอะไรหลายๆอย่างเห็นไหมคะ ภาพกิจกรรม รายละเอียดเนาะ บนลำเรือ มีคนทำกิจกรรมเห็นไหมคะ มีเรือสำเภาด้วยนะ ตรงนู้นก็มีเรือสำเภา ผู้หญิงก็กำลังขนย้ายของ มันจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการโยกย้ายนี้นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอน นะคะแป๊บนึง เรียกว่าการย้ายหมายความว่ายังไง การย้ายหมายถึงว่าอาจจะต้องทิ้งสิ่งที่ปลอด บางอย่างเอาไว้นะคะ เรียกว่า เวลานี้มันไม่ใช่เวลาของการอยู่ในท่าเรืออย่างปลอดภัย มันเป็นการที่เรากำลังจะต้องสำรวจโลกใหม่ มันเหมือนเรากำลังต้องก้าวย่างออกไปอะค่ะ ก้าวย่างออกไปในสถานที่ใหม่ๆ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงขยายหรือกระจายงานต่างๆนะคะ ให้เราอดทนและใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในปัจจุบันนะคะเรือของคุณจะกลับมาอีกครั้งเมื่อถึงเวลาหมายความว่ายังไง เวลานี้เป็นเวลาของการเริ่มเดินทางที่มหัศจรรย์ค่ะ ให้คุณคิดไว้เลยค่ะว่าคุณอยากไปที่ไหน คุณอยากเดินทางไปที่ไหนนะคะ แล้วคุณจะไปที่นั่นได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นราศีกรกฎค่ะมันเป็นโอกาสใหม่สำหรับ สถานที่ใหม่นะคะให้เราใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะในปัจจุบันนี้นะคะคุณจะพบเจอหนทางใหม่ๆในชีวิตค่ะ อันนี้ก็คือมันตอบรับไหมตอบรับนะเพราะว่าเทวดานางฟ้ากับ power เนี่ยตอบรับมากเลยนะคะ ที่พลังของเทวดานางฟ้า ให้ achievement ค่ะเหมือนกับว่า ถ้าสอดคล้องกับไพ่ journal ก็คือให้คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณน่ะจะไปที่ไหน ต้องการไปที่ไหนนะคะ เนาะ คุณอาจจะไพ่อาคาชิกก็จะสอนเราให้เราลองหลับตาแล้วนึกถึงนะคะนึกถึงสิ่งที่มหัศจรรย์ว่าคุณอยากจะไปที่ไหนคุณจะได้ไปที่นั่นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายคุณกำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่กำหนดหรือ achievement ที่คุณตั้งใจไว้คุณจะได้รับและประสบความสำเร็จค่ะโอเคนะคะ10 นาทีและ ขอบคุณทุกคนนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะคะเราดูทาโร่และ iching ให้คุณได้ค่ะขอบคุณมากค่ะราศีกรกฎนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ